สวัสดีครับเพื่อนๆผมโชคคนบ้านๆนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องธาตุอาหารรอง และธาตุอาหารเสริมหรือว่าจุลธาตุ ต่างๆที่พืชนำไปใช้ เพื่อ เพิ่ม ความเจริญเติบโต ของพืช ที่เราปลูก หรือต้นทุเรียนของกระผมเหมือนด้านหลังนี้นะครับธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริม อาจเป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการเพียงเล็กน้อยนะครับแต่ว่าบทบาทยิ่งใหญ่มากนะ เปรียบเสมือนฟันเฟืองเล็กๆที่คอยขับเคลื่อนทุกระบบนะครับ ให้ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ธาตุเหล่านี้ช่วยเสริมสร้างรากให้แข็งแรงนะครับ พืชช่วยดูด สารอาหารได้ดี ยิ่งขึ้นนะครับส่งผลให้ต้นเจริญเติบโตอย่างเต็มที่ออกดอกผล อย่างสม่ำเสมอ และยังช่วยเพิ่มความต้านทานต่อโรค และสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ นี่นะครับดูทุเรียนของผมไปพร้อมๆกัน เหมือนเคย นี่ ดูยอดพุ่งแล้วนะครับ ท่านสมาชิกลองคิดดูนะครับ หากพืชขาดธาตุรอง หรือธาตุอาหารเสริม ก็เหมือนกับคนเรานะครับ เวลากินข้าวเหมือนกับ กินข้าวเปล่าอย่างเดียวนะไม่มีกับข้าว แรกๆก็อาจจะดูแข็งแรงดีนะครับแต่พอช่วงหลังจะอ่อนแอ นี่นะครับ ก็ลอง คิดดูนะครับเหมือนกับ มนุษย์เรานะเหมือนกินข้าวเปล่า ไม่มีกับข้าวไม่ได้มีวิตามินเกลือแร่เลย ก็ ไม่สมบูรณ์นะ ต้นพืชของเราก็เหมือนกันนะครับต้นทุเรียนของเราก็เหมือนกัน ธาตุรองคือธาตุอาหารที่พืชต้องการ รองจากธาตุอาหารหลักนะครับหรือว่ารองจากธาตุ เอ็น พี เค นะ ได้แก่ ธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมและกำมะถันนะครับ ส่วนธาตุเสริมหรือจุลธาตุนะ ก็คือธาตุอาหารที่พืชต้องการปริมาณน้อยมากแต่จำเป็นแต่ต้องมีได้แก่ธาตุเหล็กสังกะสีทองแดงโบรอนแมงกานีส โมลิบดีนัมนะ ธาตุเหล่านี้ ทำหน้าที่ช่วยในการสังเคราะห์แสงนะครับสร้างฮอร์โมน เร่งการออกดอกออกผลและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ โรค ของพืชเรานะครับ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างแหล่งที่หา ธาตุอาหารนี้ได้ง่ายๆนะครับ หนึ่งนะครับปูนขาว หรือว่า ปูนโดโลไมต์ก็ได้นะครับ ปูนขาวปูนโดโลไมต์ให้ธาตุแคลเซียมและแมกนีเซียมนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ ให้ธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครบเลยนะครับ ปุ๋ยเกล็ดให้ธาตุอาหารรองเสริมแบบผสมนะครับ และสุดท้ายนะที่ผมยกตัวอย่างนะครับน้ำหมักชีวภาพทั่วไปนะน้ำหมัก เจ้าเจ้าปลวกน้ำหมัก ปลาทะเลน้ำหมัก ผักน้ำหมักทุกอย่างที่เราเราท่านท่านมีนะหรือที่สมาชิกมี ก็ใช้ได้หมดนะ น้ำหมักชีวภาพเนี่ยให้ธาตุอาหารเสริม ตามธรรมชาตินะครับ นี่นะครับธาตุอาหารรองแล้วก็ธาตุอาหารเสริมหรือจุลธาตุนะครับ ทั้งหมดนี้เป็น ประโยชน์ที่ผมได้ยกตัวอย่างมากล่าวให้ท่านสมาชิกได้รับทราบกันนะครับ ก็เป็นธาตุอาหารที่ พืชต้องการน้อยแต่ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็เราก็ต้องเติมให้เขานะ ถ้าเขาต้องการก็ เติมให้เขาอย่างครบถ้วนนะไม่มากเกินแล้วก็ ไม่น้อยจนเกินไปนะครับ ให้ความ พอดีเหมาะสมนะ นี่นะครับจะเข้านี่เข้าใบแก่แล้วนะครับเนี่ยนี่นี่ของผมนะนี่นี่ ใบแก่เขียวเข้มนี่นี่นี่ นี่นะนี่นะนี่ดิใบแก่แล้วนี่นี่เป็นกิ่งนี้ใบแก่แล้ว นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวไปดูต้นนี้กันนะครับ ส่วนธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมที่ผมกล่าวตอนต้น ก็ หาซื้อหามาใช้ได้นะครับ แล้วแต่ท่านสมาชิก จะสะดวก ที่จะหาได้ที่ไหนนะ ส่วนผมก็ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะใน Shopee ในออนไลน์ ผมก็หาซื้อมา ส่วน น้ำหมักชีวภาพผมก็ทำเองนะครับ ก็ทำจาก พุงปลานะครับ ที่แม่บ้านทำเหลือๆก็เก็บใส่ถ้วย แช่ตู้เย็นไว้พอสะสมได้สักอ พอดีทำก็ได้เอามาหมัก เป็นน้ำหมักชีวภาพได้เลยนะครับ นี่ถ้าหาถ้าทำไม่ได้ทำไม่เป็นไม่มีเวลาทำก็หาซื้อง่ายๆ ปูนขาวปูนโดโลไมต์เนี่ยเราร้านเกษตรก็มีขายนะครับ ก็หามา มาใช้ได้สะดวก ไม่ต้อง หมักอยู่ ส่วนผมมีเวลาผมก็ ทำการหมักเอง ส่วนการใช้อัตราใช้น้ำหมักชีวภาพที่ผมทำนี่ก็ สิบห้าวันครั้งนะครับ ผสมฉีด ฉีดพ่นพ่น ลงดินนะ นี่ลงดินเลย ลงที่รอบโคนนะครับนี่รอบโคนแบบนี้เลย ฉีดให้ทั่วๆนะครับ ก็สิบห้าวันครั้ง ก็ ประมาณห้าสิบซีซีนะ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับสำหรับน้ำหมักชีวภาพที่ผมใช้อยู่นะเป็นประจำนะ ก็ได้ผลดี ความเข้มข้นก็พอดี ถ้าฉีดลงที่โคนนะผมไม่ฉีดใบนะครับน้ำหมักชีวภาพ ฉีดที่โคนรอบๆโคนนี้นะ ส่วน ปุ๋ยเกล็ดก็ตามฉลากที่บริษัทเขา กำกับมาเลยนะครับอัตราในการใช้นะ ใช้ตามที่ฉลากเขากำกับมาได้เลย ก็ปรับใช้ให้ เหมาะสมสมดุลกับพืชของเราตามอายุด้วยนะครับต้นเล็กต้นใหญ่ ก็ลดหลั่งเพิ่ม กันให้เหมาะสมของพืชของเรา ไปดูทางด้านนู้นกันนะครับ นี่ต้นนี้ก็ เริ่ม จะเข้าใบแก่แล้วนะครับ นี่ช่วงนี้ผมถ่ายประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ นี่ดูยอด นี่ดู นี่กลางรับแสงนะนี่นี่ใบนี้ดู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 นี่ใบผมชี้นะเห็นไหมครับนี่ใบแก่เขาจะกลางรับแสงแบบนี้ อ่าแสดงว่าน้ำของเราพอดีนะครับนี่นี่นี่ดูดู นี่นะ อันนี้ใบที่เป็นสลัดนะเขาจะห้อยปกติแบบนี้ อยู่แล้วนะครับ ไม่เกี่ยวกับน้ำมากน้ำเกินนะนี่ ให้สังเกตใบแก่แบบนี้นะดีด้วยชูชันแบบนี้แสดงว่า น้ำของเราพอดีนะครับนี่ดู นี่นี่นี่กลางรับแสงนี่เนี่ยนี่ด้วยนะครับสองใบนี้ตัวอย่าง นี่นะนี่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 ที่มือผมชี้นะครับนี่นี่นี่ แบบนี้ถือว่าน้ำโอเค นี่ นี่นะใบใบห้อยๆแบบนี้คือใบเปสลัด ก็ยังไม่แก่เต็มที่นะนี่ก็จะห้อยแบบนี้ เป็นปกตินะ ดูยอด ก็โอเค นี่นะสังเกตน้ำ นี่ นี่ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ จะชูชันนะ รับแสงแดดนี่ นี่ดู นี่ก็เหมือนกันนะครับนี่สังเกตวิธีน้ำมากน้ำเกินแบบวิธีของผมนะนี่ นี่ถ้าสิบเอ็ดโมงแบบนี้ยังสู้แสงแดดได้ถือว่าน้ำ โอเค ไม่มากไม่น้อย นี่ดู ตรงใบนี้นะ ใบเป็นสลัดไม่ต้องไปดูนะครับจะห้อยแบบนี้ปกติอยู่แล้วไม่เกี่ยวน้ำมากน้ำน้อยเขาก็จะห้อยแบบนี้ นี่ มาดูต้นนี้อีกต้นนึงนี่นะครับ ต้นนี้ก็ เป็นสลัดนะดู ก็ใบสมบูรณ์ดีนะครับนี่ ดูเปรียบเทียบกับฝ่ามือของผมนะ นี่ ก็ ยังไม่แก่เต็มที่นะนี่ดูใบแก่เต็มที่ก็จะ รับแสงแบบนี้นะที่นิ้วผมชี้นะครับนี่เห็นไหมครับ กลางสู้แสงเต็มที่ นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็เหมือนกัน ส่วนยอดก็พัฒนา เป็น หางปลาทูแล้วนะครับ จาก เม็ดข้าวสารก็จะเป็น ด้านบนสุดจะกลายเป็น หางปลาทูนะส่วนด้านล่างก็อันที่สอง นับจากด้านบนลงมาก็ยังเป็นเม็ดข้าวสารอยู่นะ หลังจากนี้ก็จะพัฒนาเป็นหางปลาทูเหมือนด้านบนนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับสมาชิกทุกท่าน ขอขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและดูคลิปของผมจนจบทุกคลิป สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสร้างจุดดีมีจุดเด่นเน้นจุดต่างสวัสดีครับ